สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pinztv นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับของที่เราสั่งมาจากร้าน Baby Home นะครับ Baby Home นะครับเดี๋ยวดูซิว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้นะครับ เราเปิดมาเลยสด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 เราเปิดกันอย่างนี้ไปเลย นะครับผม เปิดออกมาปั๊บ action นิดหน่อยนะครับ โอ้ยออกมาแล้วครับเครื่องปั๊ม <laughs> เครื่องปั๊ม ฉีกกล่องฉีกกล่องนั่นเลย มาแล้วครับ นี่นะครับเป็นเครื่องปั๊มนะครับ ปั้มนมนะครับ Portable Electric นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเปิดดูเลยนะครับ เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยนะครับ นี่เราแกะ unbox สดๆเลยนะครับ unbox สดๆเลยนะครับดูข้างในมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับเป็นสายไฟนะครับสายชาร์จนะครับ แกะมา นี่คู่มือนะครับ นี่คู่มือเรียบร้อยแต่เราไม่ต้องอ่าน <laughs> ไม่มีอะไรแล้วครับในกล่องนะไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้นะครับเป็นเครื่องปั๊มนะครับ นี่เครื่องปั๊มแบบนี้นะครับ นี่เครื่องปั้มนมแบบนี้นะครับ นี่เคยซื้อมาแล้วอันหนึ่งนะครับใช้ได้ดีนะครับอันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับอีก มีลูกค้าข้างบ้านอีกคนหนึ่งนะครับที่อยากได้เพราะมันประสิทธิภาพดีมากนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งได้ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ร้านค้าใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับ โอเคถ้าใครจะต้องการก็สั่งได้นะฮะราคาไม่แพงราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่ ราคา300กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์นะครับร้านของ Shopee URL ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ Pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ